นี่น้องหมานะคะ ให้อาหารไว้แล้ว หนูดีนั่นเอง ส่วนนมเปรี้ยวไปก่อนแล้ว หนูดี หนูดีพักผ่อนนะ แม่เปิดพัดลมให้นะ นอนเย็นๆอยู่ที่นี่นะลูกไม่ต้องไปนะ โอเคไหม โอเคไหมหนูดี นี่ ให้อาหารไว้แล้วนะคะ ให้ลูกชิ้น ให้กินลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ให้กินอาหาร ให้กินนมเนาะ นมคลุกกับอาหารเม็ดนะคะ เอานมทำเป็นอาหารเม็ดลอย แล้วก็เหมือนซีเรียลนะคะ แล้วก็เทอาหารเปียกไว้ให้ถ้วยหนึ่งเนาะ เทอาหารเปียกไว้ให้นะ นอนอยู่นี่นะ หนูดีนะ นอนเฝ้าบ้านนะ อย่าไปไหนนะ นอนเฝ้าบ้าน โอเคไหม แม่จะไปนาลุงพล แต่ว่าจะเดินไปรอบด้านหลังนะคะ เดินไปด้านหลังไม่ให้เขาเห็นเนาะ จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ พูดไปเรื่อยๆ ไม่ให้หนูดีเห็นว่าแม่ไป แล้วก็ตอนเดินก็จะไม่พูดนะคะ <laughs> ไม่อยากให้เขาไปนะคะเขาเหนื่อยอยู่ อยากให้เขาไปด้วย <laughs> ไม่อยากให้หนูดีไปด้วยนั่นเอง แม่คะแม่คะ แม่ไม่อยากให้หนูดีไปด้วยนะคะ หนูดีหนูดี แม่ไม่อยากให้หนูดีไปด้วยนั่นเอง หนูดีเฝ้าบ้านนะ เฝ้าบ้านนะลูกนะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มาดูเรื่อยๆ แม่ก็จะไปยาวๆเลยนะคะ ไปที่ทุ่งนาลุงพลจ้า สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ มาเป็นกำลังใจให้หนูนาหน่อยเด้อค่ะ หนูนาพาไปดูนะคะ แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ หรือแม่นมเปรี้ยวเพื่อนหนูดีด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ทุ่งนาลุงพลนะคะ เลี้ยงเส้นใหญ่เป็นบางครั้ง จะไปนาลุงพลเด้อค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ มาได้สักพักใหญ่ ๆ แล้ว จะออกไปแล้วนะคะ ก็มีนัดกันกับน้องน้องยูนะคะ หนูนามีนัดกันกับน้องยูว่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปซ่อมก็เลยมานะคะ น้องยูก็จะปิดร้านแล้วก็เอารถไปซ่อมให้ ในหมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เอารถขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้ว เอารถขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้ว รอช่างซ่อมให้เนาะ เสียหายตรงที่ความเสียหายของรถของหนูนาก็คือ ตรงที่ล้อหลังนะคะล้อหลังรั่วนะคะ ล้อหลังรั่วแล้วก็
เฮ้ยเลิศเวอร์
ล้อหลังรั่วไม่พอแล้วก็ ตรงไฟหน้านะคะ ไฟหน้าแตกหมดเลย ทำไมไฟหน้าแตกหนูนาขี่ชนกับรั้วนะคะรั้วนาคุณเหน่งเนาะวันนั้นสวดมนต์ตอนออกมาไม่เห็นกลับมาเอาแบตเตอรี่ที่บ้าน พอกลับเข้าไป ไม่รู้ว่ารู้ <laughs> ใครปิดรั้วนะคะรั้วมันมืดยังไม่ได้ทาสีตอนนั้น <laughs> ก็เลยชนอย่างจังเลยนะคะกว่าจะกำเบรกนี่ชนแล้วเรียบร้อยนะคะกว่าจะเห็นกล้วยกำเบรกสวัสดีค่ะห้าท่านที่รับชมอยู่จ้าหนูนาพาไปดูค่ะ แม่น้ำเปรี้ยวน่ารักนะคะ นั่งเล่น นั่งเล่นเพื่อให้ขาวเขาตายใจก่อนนะคะ ขาวเขากังวลว่าหนูนาจะไปเนาะเขาก็ไม่นอน ไม่นอนก็นั่งไลฟ์สดกล่อมเข้าไปก่อนนะคะกล่อมเข้าไปเรื่อยๆก่อน กล่อมเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเขาจะนอนเนาะค่ะคุณ oppo A5995 A54 สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ9ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะอยู่กับหนูนาสัก3 4 5 นาทีก่อนเด้อค่ะค่อยไป นะคะหนูนาก็จะไปนานะคะไปนาลุงพล แล้วก็มาเล่นกับน้องหมานะคะมาให้ยา เนาะเป็นยาลดอักเสบนะคะกับน้อง นะเขามีหนองอยู่ที่ช่องคลอดเนาะมีเนื้องอกอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ยาน้องก่อนมาเล่นเป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะน้องขาวเปิดพัดลมให้ฟังเสียงแม่ไลฟ์สดก็เหมือนกล่อมเขาไปอีกรอบนึงนะคะ ถ้าไม่ <laughs> พูดนี่นะคะเขาก็จะดึกเขาก็จะระวังว่าหนูนาจะหนีเขาเนาะแล้วก็จะขังเขาไว้ที่นี่ ให้เขาพักผ่อนนะคะ นมเปรี้ยวไปก่อนแล้วส่วนนมเปรี้ยวเมื่อเช้านี่หนูนาก็ เอาไว้ในใต้ถุนบ้านนะคะส่วนเส้นใหญ่เอากลับบ้านด้วยเพราะว่าเส้นใหญ่กับพี่ขาวไม่ค่อยถูกกันสวัสดีทักทายค่ะทักทายนะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะจะไปแล้วนะคะนมเปรี้ยวปล่อยไปแล้ว นมเปรี้ยวปล่อยไปแล้วจ้าเส้นใหญ่ก็ไม่มีแล้วนมเปรี้ยวให้ลอยอยู่ในบ้านนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะใต้ถุนบ้านเขาก็อยู่นะคะ โอ้หมดแล้วจ้าเพิ่นปิดบ้านแล้วลูก ปิดบ้านแล้วปิดร้านแล้ว ไม่ <laughs> มีข้าวครับ ขอโทษด้วยปิดร้านเพิ่นกลับบ้านแล้ว
ไปซื้อที่ไหนได้ครับ
เข้าไปในหมู่บ้านนี่ลูกจำปาดงนี่ จำปาดงกุดเรือคำ ถ้าจำปาดงประมาณ2 กิโลถ้าเลยไปอีกเป็นหมู่บ้านกุดเรือคำ4 กิโลจ้ะมีอยู่ มีของกินอยู่เยอะอยู่ค่ะ <laughs> น้องๆมาแข่งกีฬา <laughs> น้องๆมาแข่งกีฬาหิวข้าวนะคะ หิวข้าวค่ะเดี๋ยวเราไปนาลุงพลกันเด้อค่ะ